อันนี้คือร้าน Bun cha เป็นอาหารเวียดนามที่แบบเด็ดมาก เดี๋ยวพาไปดูกัน Bun cha Bun cha ใครเคยกินบ้าง Bun cha มาคอมเมนต์หน่อย หรือใครคิดว่ามันอร่อยหรือไม่อร่อยมาคอมเมนต์หน่อย เขาจะใส่พริก ใส่นี่ ใส่ของใส่นี่เข้าไปในนี้ แล้วก็กิน ดูชิ้นเนื้อ Cảm ơn โอ้ นี่ครับ นี่ Bun cha นี่เฮ้ยมี Bun cha full option ดาว
นะ
นี่ recommend อันนี้เป็นเมนูแนะนำของเขานะครับ เฮ้ย มันมี Bun cha หลายอย่างนะ นี่เฮ้ยมี Bun cha full option ดาว
นะ
นี่ recommend อันนี้เป็นเมนูแนะนำของเขานะครับ เฮ้ย มันมี Bun cha หลายอย่างนะ
มันมีแต่บุญฉ่า
นี่โอเค เราเอาอันนี้เธอเอาหนึ่งเราเอาสองเราจะได้ดูความแตกต่างของมันด้วย Bun cha
Bun cha
Number one and two.
one and number two.
Yeah cảm ơn
Okay, thank you.
Thank you กับเอิญ
เดี๋ยวมาลองชิมดู Bun cha ใครบอกเขาเรียกนะ ใครมาเวียดนามต้องห้ามพลาดอู้น่ากินมากดาว ว้าว อันนี้เป็น Bún
Bún, yeah, cha.
อ๋อ ชา อ๋อ Bun cha อ๋อ
Yeah. Yeah, let me show you how to eat this. You add some garlic and chili.
อ๋อนี่
มันมีพริกกับกระเทียม
Garlic, chili, yeah, pepper,
โอเค
some rice vinegar and pickle garlic in here for more flavor. Yeah.
อ๋อ
Yes, and then you mixing and herb little by little inside.
โอเค เฮ้ยร้านนี้ดีเขาแนะนำ วิธีกินด้วยอ๋อ
Yeah, you eat in
Cảm ơn
Cảm ơn.
วิธีการกินนะที่เขาบอกเมื่อกี้เนาะเขาจะใส่พริก
อืม
ใส่นี่ ใส่ของ ใส่นี่เข้าไปในนี้ แล้วก็กิน มา
มาดูนะคะ มีอะไรบ้างนะคะ ก็จะมีเส้นขนมจีนค่ะ นี่ เส้นขนมจีนเขาน่ากินมาก เส้นเล็กๆค่ะทุกคน นี่ แล้วก็มี อันนี้คือบุ๋น
อันนี้ Bún
บุ๋นนี่แปลว่าขนมจีน
อันนี้คือชา
อันนี้คือฉานะคะ ให้ดู
เป็นเนื้อย่าง แล้วก็เอามาใส่น้ำเนาะ
ใช่ นี่ แล้วก็มีผักค่ะทุกคน
ผักนี่ไฮไลท์เลย ผักที่นี่อร่อยมาก
อันนี้ก็จะเป็นคล้ายๆปอเปี๊ยะ
เหมือนเกี๊ยว
เนี่ย
โอ้โห นี่เขาหั่นมาให้แล้ว
นี่
โอ้ย
เขาบอกว่าใส่ลงไปในนี้ก็ได้นะ
อ่ะ เดี๋ยวมาลองกินเลยดีกว่าเรา
เดี๋ยวลองกิน วิธีกินนะคะ ก็คือ ใส่เส้นขนมจีนลงไป นี
อื้อหื
่
อใครเคยกินบ้าง Bun cha มาคอมเมนต์หน่อย หรือใครคิดว่ามันอร่อยหรือไม่อร่อยมาคอมเมนต์หน่อย
ใส่เส้นขนมจีน อุ๊ยเนี่ย
<laughs> เฮียเฮีย ใครอยากกินบวกหนึ่งมาเลย นี่นะครับ อันนี้เป็นอาหารที่เวียดนามนะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่กรุงฮานอยนะครับ ประเทศเวียดนาม
นี่ ใส่ลงไปแล้ว
อย่าลืมผักอย่าลืมผักนี่หุยอันนี้ผักอันนี้บ้านเฮาบ่นี่
แมนแมน
ผักขะแยงบ่
เฮ้ยผักขะแยง
เฮ้ยผักขะแยงบ่แม่นบ่
เออ แม่นผักขะแยงอุ้ยเขาใส่ผักขะแยงนำเหรอ
เฮ้ย เขาใส่ผักใครรู้จักผักขะแยงบ้าง
อุ้ย แล้วเขากินผักขะแยงด้วย ที่บ้านเขาก็มี
นี่ ใครรู้จักผักขะแยงบ้างคอมเมนต์หน่อยนี่
ผักขะแยงและผักอีตู้
<laughs> อันนี้คือบ้านผมเรียกผักขะแยงนะ ภาคกลางเรียกอะไรบ้างหรือว่าภาคใต้ภาคไหนมีบ้างคอมเมนต์หน่อย
ผักขะแยง ใส่ลงไปค่ะทุกคนผักก็เติมได้ไม่อั้นนะคะ
ดาว
เนี่ย
ของดาวน่าจะเป็นเซต full option น่าจะมีแถมอันนี้มา
เออ
น่าจะใช่อันนี้คือ
เซตดาว
full option น่าจะเป็นบุ๋นชาแล้วก็ผักแล้วก็อันนี้
นี่
ของผมน่าจะเป็นเซตนี้60,000
15,000
ก็จะเป็นบุ๋นแล้วก็ชาแล้วก็ผัก น่ากินอ่ะ
ลุง the best เลยค่ะ อู้น่ากินมาก
คำแรกเข้าไป
อืมอร่อย
เนื้อดีไหม
น่าอยู่ ผักขะแยงหอมมากเข้ากันมาก
เราตกใจเลยเมื่อกี้เห็นผักขะแยง
อืม
กินผักขะแยงเข้ากันเหรอ
เข้ากันมากอร่อยมาก
เฮ้ย
อืม น้ำซุปเขาอร่อยซดน้ำซุปให้ดู คล้ายๆแบบน้ำหมูปิ้ง
มัน
อืม อร่อยอ่ะ
บุญชาเนี่ยเขาชาเนี่ยเขาจะเอาเนื้อไปย่างเนาะ
อืม
เนื้อไปย่างแล้วก็หอมๆแล้วก็มาใส่ในน้ำ
น้ำซุป
น้ำซุปใส่น้ำซุปแล้วก็ใส่เครื่องเข้าไป
อุ้ยผักขะแยงหอมเลย เนี่ย
นี่
มันเข้ากันมากเลยอ่ะ
อารมณ์แบบ ฟิลบ้านเราเลยนะ
อืม เอ้ยมันค่อยกินแบบนี้เลยนะ
<laughs> เฮ้ย เอาผักขะแยงมาใส่อันนี้เนาะ
ข้าวปุ้น
สุดยอดเลย
อุ้ยติดใจ
<laughs>
มังผักขะแยงเขา เนี่ย เข้ากันมากเลยนะไม่ค่อยกินแบบผักขะแยงกับข้าวปุ้นจังซี่เลย <laughs> ลบไปลองไปเฮ็ดเอ็นลองไปเฮ็ด
เออลอง มาทำที่บ้าน ดูชิ้นเนื้อ แล้วความที่มันเป็นเส้นขนมจีนเนาะมันทำให้เรากินง่ายขึ้น
อืม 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 อร่อยมาก
เฮ้ยให้กี่คะแนนร้านนี้ดาวส่วนตัวเธอ
เก้า
9 เฮ้ย
อืม
เดี๋ยวผมให้ดูนะครับข้างในนี้จะมีอะไรบ้างก็จะมี
เก้าเลย
เนื้อนี่ครับ เป็นเนื้อย่างเนาะดาว
อืม
เป็นเนื้อย่าง นี่แล้วก็เป็น เนื้อชิ้นๆแบบนี้ แล้วก็น่าจะมีพวกผัก ที่เขาใส่ลงไป
เนี่ย
อันนี้เดี๋ยวเรามาลองกินปอเปี๊ยะ ไม่รู้เขาเรียกปอเปี๊ยะเปล่า
เขาเรียกปอเปี๊ยะไหมเนี่ย
เสียงกรอบมาก
อืมอืมร้านนี้อร่อยปอเปี๊ยะอร่อย
เฮ้ย
แล้วก็ลองกินกับ
มันมีอะไรบ้างอ่ะอ๋อเขาบอกให้ใส่ในนี้ด้วย
มีผักอืม กินข้างในเนี่ย
เขาบอกให้ใส่ปอเปี๊ยะลงไปในน้ำชาด้วย
อืม เอาผักมา
ขะแยงขะแยง
ไม่ผักนี้
<laughs>
ผักสลัดมีหลายผักนะเนี่ยในถ้วยเดียวเนี่ย
อืม
อืม อร่อย
ก็คือเอาอันนี้มาใส่ในนี้
อืม
แล้วก็กิน
อืมอร่อย
เรา
อืม แบบ
<laughs> นี่
Rất ngon.
Rất ngon rất ngon rất ngon แปลว่าอร่อย
อืม
เดี๋ยวผมกินบ้างดีกว่า นี่ เป็น เดี๋ยวเราจะใส่วิธีกินนะครับ ใส่นี้เข้าไป เฮ้ยพอใส่นี่ไอขนมจีนลงไปแล้วมันนิ่มเนาะ
เออ
เส้นมันนิ่มลงเลยอะ มากินกับเนื้อ อร่อยจริงเรา
อร่อย
ไม่วางช้อนแล้ว
อืม อืม อันนี้คล้ายๆแหนมนะหรือว่า คล้ายๆแหนม
เดี๋ยวลองกิน อันนี้คล้ายๆปอเปี๊ยะ เดี๋ยวกินเปล่าๆก่อน เฮ้ย อันนี้เขาอร่อยนะเรา
อืม
เดี๋ยวลองกินกับหมูกับชาดู กินพร้อมกับบุญชา เข้ากันดีมากเลยอาหารเวียดนามนะครับ ทำให้เรากินผักได้เยอะ
อืม
สังเกตเลยว่าอาหารแต่ละอย่างเนี่ยส่วนใหญ่จะประกอบไปด้วยผัก ผักแบบนี้ ใครที่แบบอยากกินผักเนี่ยอาหารเวียดนามเหมาะเลยจะทำให้เราแบบ กินผักได้เยอะมากขึ้น
ใครที่ชอบกินผักนี่เหมาะเลย เมนูนี้แนะนำเลยบุญชา
บุญชา
ผักเป็นตะกร้าเลย
<laughs> ให้ดูครับไม่เหลือ <laughs> ผักก็ไม่เหลือกินหมดจริงๆเนี่ยผมไม่เหลือเลยอุ้ยอร่อยมากอร่อยจริงครับทุกคน คือกินหมดเกลี้ยงเลยไม่เหลือเลยดูดิ
บุญชา
ใครมาเวียดนามต้องมาลองเลยร้านนี้นะครับ บุญชาตา
Bún chả
อ๋อบุญชาตานี่ครับชื่อร้านเขาบุญชาตา อร่อยมากอันนี้ก็คือเซตอะไรนะ full option 100,000 แล้วก็เซตของผมจะเป็นเซตธรรมดา 65,000 เดี๋ยวจะคำนวณให้ดูนะครับว่า 100,000 เนี่ยเป็นเงินไทยประมาณเท่าไหร่ 65,000 ประมาณ100 บาท สำหรับ 100,000 ก็ประมาณ150 บาท ก็คือเหมือนของดาวเป็นแบบเซตพิเศษ
อืม
มันจะมีเหมือนปอเปี๊ยะมาด้วย
เสร็จแล้วก็มา
Cảm ơn
Xin cảm ơn.
rất ngon rất ngon
อร่อย
อร่อยอร่อยมาก
<laughs> อร่อย <laughs> นี่ครับบรรยากาศร้านจะเป็นอย่างนี้นี่ ไป Cảm ơn rất ngon <laughs>
Have a nice day. Rất ngon. ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
Cảm ơn.
<laughs>
Have a nice day.
Thank you
Thank you.
นี่ร้านนี้ บุญชาอร่อยมาก เดี๋ยวไปดีกว่าไปเก็บของก่อน
บุญโบเหมือนกันออกมาข้างนอกก็มีบุญเต็มเลย